สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพแซ่บๆอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะครับ เมนูนี้ก็คือเมนูยำหอยนางรมครับ พร้อมเทคนิคทำยังไงให้น้ำยำของเราเนี่ยสีแดงสดสวย และที่สำคัญรสชาติของเราเนี่ยแซ่บถูกใจลูกค้าแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะมาเริ่มปั่นน้ำยำกันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับใส่รากผักชีครับ ตามด้วยกระเทียมครับ อันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมปอกเปลือกนะครับ เป็นกระเทียมเม็ดใหญ่นะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นพริกแดงจินดาครับ ถ้าใช้พริกสีแดงน้ำยำเราก็จะเป็นสีแดงนะครับ น้ำมะนาวครับ ถ้าอยากให้อร่อยนะครับ แนะนำให้เป็นมะนาวสดนะ แต่ว่าถ้าใครทำขายนะครับ ก็สามารถใช้มะนาวผสมได้นะครับ ร้านขายมะนาวเขาจะมีนะครับ เป็นมะนาวผสมนะ เขาจะผสมระหว่างมะนาวสดกับมะนาวขวดนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยเพื่อนๆสามารถผสมเองได้นะครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ มองแบบนี้อาจจะดูเยอะหน่อย แต่จริงแล้วพอเราปั่นจริงอ่ะมันไม่ได้หวานนะครับเพื่อนๆ น้ำปลาครับ อันนี้นะครับขาดไม่ได้เลยสูตรนี้ผมจะใส่ซอสพริกด้วยนะครับ ซอสพริกเนี่ยทำให้น้ำยำเนี่ยมันจะสีแดงสดสวยนะครับ ยิ่งเวลาเราตั้งขายหน้าร้านนะครับ มันจะดูน่ารับประทานมากนะครับ แล้วก็ผงชูรสครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำไปปั่นกันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะนำเทลงภาชนะเลยครับ สังเกตว่าสีน้ำยำนะครับสดสวยสีแดงสดสวยมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม น่ารับประทานไหม สาเหตุที่น้ำยำมันสีแดงนะครับ เพราะว่าเราใส่ซอสพริกด้วยนะครับเห็นไหม สีสวยไหมถ้าใส่ซอสพริกสีจะสวยแบบนี้เลยนะเพื่อนๆเห็นไหม แต่ว่าถ้าไม่ใส่ซอสพริกนะครับ สีก็จะ drop ลงนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมส่วนผสมในการยำหอยกันเลยครับ เราก็จะมาเริ่มแนะนำส่วนผสมในการเปิดร้านยำหอยกันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับน้ำยำนะ น้ำยำสำเร็จรูปที่เราทำเสร็จไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับเพื่อนๆ หัวหอมแขกซอยนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ ซอยประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือหอมเจียวนะครับ และสุดท้ายนะครับ อันนี้คือหอยนางรมนะเพื่อนๆที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ หอยนางรมมันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะเลือกใช้หอยแบบไหนนะครับ แล้วก็หอยนางรมเนี่ยมันจะมีแบบถุงแล้วก็แบบกระปุกแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้หอยแบบกระปุกแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะใช้งานง่ายกว่านะครับ ถ้าแบบถุงเนี่ยมันจะใช้งานยากกว่านะครับ เวลาขายเนี่ยก็แนะนำให้ขายชุดหนึ่งประมาณ 60 นะครับ หรือว่าบางร้านเนี่ยขาย 2 กระปุกเนี่ย100 บาทนะครับ รวมยำแล้วนะ โอเคไหม และสุดท้ายนะครับ อันนี้คือน้ำพริกเผานะครับเพื่อนๆ พริกเผาสำคัญมากนะครับในการยำหอยนางรมเพื่อนๆอย่าลืมนะ เราจะมาเริ่มยำกันเลยนะครับ เราก็คนน้ำยำก่อนนะเพื่อนๆ คนให้ไม่ตกตะกอนนะครับ เพราะว่าน้ำยำเนี่ยพอเราทิ้งไปนานๆปุ๊บเนี่ยน้ำยำจะตกตะกอนได้นะครับ ผมจะใส่ประมาณ 2-3 ช้อนนะครับ แล้วก็ใส่พริกเผานิดนึงครับ พริกเผาเนี่ยจะทำให้ตัวน้ำยำเราเนี่ยจะมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบเยอะก็สามารถใส่เยอะได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะบี้น้ำยำให้เข้ากันแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำหอยนะที่เราเตรียมไว้นะครับขั้นตอนนี้นะครับเราจะเริ่มเปิดกระปุกหอยนางรมนะครับ แล้วเราก็เทน้ำออกนะครับ นี่พอเทน้ำออกเสร็จแล้วนะครับเราจะนำหอยนางรมเนี่ยมาจุ่มล้างกับน้ำเปล่านะครับ เพื่อนๆต้องล้างก่อนนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะเหม็นคาวนะครับแล้วก็ทำให้หอยนางรมเนี่ยมันจะไม่มีเมือกด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ ตามด้วยตะไคร้นะครับ1หยิบนะเพื่อนๆชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับแต่ปกติเฉลี่ยนะครับประมาณ1หยิบนะครับหอมแดง1หยิบครับ แล้วก็ผักชีฝรั่ง1หยิบครับ แล้วก็ยำมาให้มันเข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะใส่กระถินนะผมจะใส่แบบนี้เลยนะเพื่อนๆใครจะใส่แยกหรือว่าจะใส่รวมแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะขั้นตอนนี้ แล้วก็ยำให้มันเข้ากันเลยครับ แล้วก็เทใส่ถ้วยเลยครับ แล้วก็นำหอมเจียวนะครับ นำมาโรยใส่เลยครับ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับขึ้นอยู่กับผู้ขายเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับนำช้อนนะแล้วก็เสิร์ฟขายได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับยำหอยนางรมของเรานะครับนี่ เดี๋ยวจะลองคลุกดูนะครับเห็นไหม น่าทานมาก นี่แล้วก็สีเข้มข้นมากเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาลองชิมกันเลยนะครับ หอยเด้งสดแล้วก็หวานนะครับแล้วก็น้ำยำเนี่ยรสชาติกลมกล่อมนะครับ กำลังดีเลยเพื่อนๆอร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะสูตรนี้นะครับเราการันตีรสชาตินะเพื่อนๆอยากให้ลองไปทำขายดูนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครทำตามเนี่ยต้องขายดีแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับและเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ